วันนี้จะคุยกับน้าเฮงนะครับ มีเรื่องเล่ามากมายน้าเฮงเนี่ยอยู่กับฟุตบอลทุกวันทุกเวลา เรามาฟังดู ตอนนี้น้าเฮงมีลูกกี่คนครับ
ลูกสามคนครับ
ใครเล่นบอลบ้างพี่เนี่ย
ก็ยัง ครับตอนนี้เหลือน้องโบ๊ทคนเดียวครับยังยังยังเล่นอยู่แต่ตอนนี้คือยังไม่ได้เซ็นสัญญาอะไรกับสโมสรไหนเลยเพราะโควิดด้วยพี่เวลามันเดินทางไปไหนมันก็ลำบากเราจะไปไหนเราก็ไปไม่ได้เราข้ามจังหวัดไม่ได้อันนี้คนกลางครับ
อันนี้คือคนกลางใช่ไหม
คนกลางพี่สังครับ
ตอนแรกเห็นเล่นฟุตบอลอยู่ใช่ไหม
พี่ซื้อพี่สังเล่นเล่นครับเล่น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 พร้อมกับน้องเลยครับคือเขาเล่นบอลมาตั้งแต่ไอคนพี่อะประมาณเก้าขวบสิบขวบแต่คนน้องก็คือห่างกันปีหนึ่งก็เล่นมาตั้งแต่ประมาณแปดเก้าขวบพร้อมกันเล่นเล่นเล่นบอลเริ่มเล่นบอลพร้อมกันแต่คนพี่มันเหมือนติดหน่อยอะพี่อารมณ์ติดโลกส่วนตัวสูง ก็เลย ก็เลยเลิกเลิกก่อนหลุดออกจากวงโคจรฟุตบอลไปแต่ทุกวันนี้เขาก็ยังเตะบอลกับเพื่อนนะฮะแต่คือแบบแค่ออกกำลังกายเฉยๆไม่ได้จริงจังอะไร
เขาเล่นฟุตบอลนานนะพี่
ก็
กี่ปีถึงจะเลิก
เลิกมาได้สามสี่สี่ปีก็เล่นประมาณเกือบสิบปีแล้วครับ
เพราะอะไรถึงเลิกพี่
ก็โดนกดดันหลายอย่างแต่ไอ้คำว่ากดดันเนี่ยผมผมกับครอบครัวไม่ได้กดดันนะฮะ
นะ
เขาโดนกดดันจากคนรอบข้างจากผู้ใหญ่จากโค้ชเงี้ย
เออ
เขาโดนกดดันมาแล้วแล้วคือเขาแล้วเขาเป็นคนไม่พูด ไอ้คนพี่จะเป็นคนไม่พูดไอ้คนน้องมันจะพูดมากไอ้คนพี่มันจะไม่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 มีอะไรคือมันเก็บอย่างเดียวไง
พอเก็บมันก็อั้นเนาะ
จนณวันหนึ่งอ่ะ ใช่ใช่จนณวันหนึ่งวันเกิดเขาอ่ะหนึ่งกุมภาผมจำได้เลยเขาเดินมาเขาบอกแม่เขาว่า ขอเลิกเล่นบอลผมก็ไม่บังคับผมว่าอ่ะโอเคเลิกก็เลิกเราก็ไม่ได้บังคับเราไม่อะไรไม่ไม่ได้กดดันอะไรเขาเลยเพราะคือถ้าเราตั้งความหวังเยอะ ถ้ามันผิดหวังมันก็จะเจ็บ เราก็แบบเหมือนว่าขอให้ลูกทำวันนี้ให้ดีที่สุดพรุ่งนี้ก็ทำทำไปเรื่อยๆ
พอไปตั้งความหวังทั้งเราทั้งลูกก็กดดันไปใหญ่เลยเนาะอย่างที่น้าบอกอะ
ครับ มันมันมัน
ทำ ทำแต่ละวันไปดีๆดีกว่าให้มันดีที่สุดก็พอ
ครับครับใช่
แล้วยังไงอยู่ดีๆ
ก็ก็
นน้าก็ไม่เฮ้ย มึงจะเลิกเลยเหรอ
ผม
ไม่ได้คุยเลยว่าเฮ้ย
ผมผมก็ถาม
ฮะ
ก็ถามก็ถามอยู่ครับแต่ก่อนหน้านี้คือมันมันก็มีข่าวเข้าหูมาพี่ว่าเออว่าเขาเล่นบอลไม่มีความสุขแล้ว พอเขาเล่นบอลไม่มีความสุขผมก็อ่าเพราะอะไรต้นสายปลายเหตุอ๋อพอเราเราเรารู้รู้ต้นสายปลายเหตุจริงๆอ่ะ ก็จนเพื่อนเขาบางคนเขายังพูดเลยนะว่า ลูกผมอ่ะแค่ยืนยืนหายใจอ่ะก็ผิดแล้ว อ่า
โอ้โห
อ่าเด็กเด็กมันพูดเองนะ
ฮะ
เด็กมันพูดเองนะผมไม่ได้บังคับให้พูดคือเด็กมันมาพูดกับผม
ฮะ
บอกลูกนะแค่ยืนแค่ยืนหายใจก็ผิดแล้วผู้ใหญ่เอาเงี้ยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไม่ชอบกันอ่ะ แต่ไปลงกับเด็ก